สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการนะคะ รับเครดิตฟรีนะคะสำหรับสมาชิกที่สมัครใหม่นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เราล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เราไปที่เมนูนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ รับเครดิตฟรีครั้งแรกนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วให้กดคลิกนะคะ เพื่อรับเครดิตฟรีนะคะ ระบบจะแจ้งเตือนขึ้นมาว่ารับเครดิตฟรีเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของรับเครดิตฟรีครั้งแรกเราสามารถรับได้แค่ครั้งแรกที่สมัครครั้งเดียวนะคะ กดถ้าเครดิตยังไม่ขึ้นกด refresh นะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่าเมนูแรกนะคะ ด้านซ้ายมือในส่วนของโปรไฟล์เครดิตฟรีนะคะ ที่เราได้รับไปเมื่อกี้นะคะ มี หนึ่งร้อย บาทนะคะ เครดิตเติมนะคะ มี ห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็คือจะส่วนเป็นส่วนของเครดิตที่เราเติมเงินเข้าไปนะคะ สามารถถอนออกมาได้ ส่วนเครดิตฟรีนะคะ ที่เราได้รับไม่สามารถถอนออกมาได้นะคะ แต่สามารถใช้ในการเล่นเกมแข่งกับคนอื่นเพื่อที่จะได้รับกำไรจากการเล่นเกมนะคะ แล้วก็ จะเมื่อได้กำไรกำไรจะเข้ามาสู่เครดิตเติม แล้วก็เราจะสามารถถอนได้นะคะ ส่วนค่าแนะนำอันนี้ในกรณีที่เราไปแนะนำเพื่อนๆนะคะ เราก็จะได้ค่าแนะนำจากการแนะนำเพื่อนๆนะคะ ในส่วนนี้นะคะ อ่าก็วันนี้ก็สำหรับเครดิตรับเครดิตฟรีครั้งแรกนะคะ เราก็ขอจบวิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ